ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พระศาสดา ท่านอาจารย์พุทธทาสแห่งสวนโมกขพลาราม อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุวัดชลประทานรังสฤษดิ์ อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ท่านบุรพาจารย์ ทั้งสองอาจารย์พระครูกวีวราภรณ์ วัดบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงอาจารย์อุปัชฌาย์ กราบเรียนพระเถรานุเถระที่เคารพและศรัทธาทุกท่าน ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย การ ที่เราจะออกจากวัฏสังสารได้นั้นอาตมาคิดว่าไม่มีใครช่วยเราที่จะออกจากวัฏสังสารได้ เพราะว่าการออกจากวัฏสังสารนี่เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน ทีนี้ การอยู่ในวัฏสังสารเนี่ยมันมีมารนะ มารที่มาคอยรบกวนอยู่เราอยู่ตลอดเวลาทีนี้เราก็มาดูว่ามารตัวไหนบ้าง ที่มารบกวนการบรรลุธรรมของเรามารบกวนการดำรงอยู่ในวัฏสังสารของเรานะ อาตมาคิดว่าโยมคงได้ยินคำว่ามาร นะแต่ว่า ลึกๆแล้วเนี่ย มารที่แท้จริงที่ พระคุณเจ้าทั้งหลายนำมาแสดงนั้นไม่ค่อยมีให้อย่างละเอียดให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง หนึ่งก็คือกิเลสมารคำว่ามารในที่นี้ก็คือกิเลสมารมารคือตัวกิเลส คำว่ากิเลสมารนี่หมายถึงตัวตัณหาด้วยหมายถึงตัวอุปาทานด้วย ตัวกิเลสมารนั่นก็คือ กิเลสหรือว่าตัณหาตัวอุปาทานที่เป็นเครื่องขัดขวางการทำความดีทำให้สัตว์เนี่ยประสบความพินาศทั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคต กิเลสนี่มันทำให้เราติดอยู่ในบ่วงที่เรียกว่าวัฏสังสาร เราไม่สามารถที่จะออกบ่วงที่เรียกว่าวัฏสังสารการเวียนว่ายตายเกิดได้เพราะเรายังมีกิเลสอยู่ ตราบใดที่เรายังมีกิเลสเนี่ย ตราบนั้นเราก็ยังมีมาร องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกมารตัวแรกว่ากิเลสมาร ข้อที่สองก็คือขันธมารขันธะก็คือ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ทั้งห้าเนี่ยเป็นมารนะ ก็เรียกว่า รูปขันธมารเวทนาขันธมารนะ สัญญาขันธมารสังขารขันธมารแล้วก็วิญญาณขันธมาร ห้าตัว สามก็คืออภิสังขารมาร มันก็คือการปรุงแต่งคำว่าการปรุงแต่งในที่นี้ก็คือกรรมของ คำว่า อภิสังขารมารก็คือกรรมของเรานั่นเอง กรรมที่เราทำเนี่ยมันเป็นเครื่องอุปสรรคไม่ให้เราหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสังสาร กรรมทั้งกรรมดีเวลาเราพูดถึงกรรมเนี่ยให้มองทั้งกรรมดีแล้วก็กรรมชั่ว ไม่ได้พูดเรื่องกรรมดีอย่างเดียว หลายคนบอกว่าถ้าพูดเรื่องกรรมหมายความว่าต้องเป็นกรรมไม่ดีนะจึงจะเป็นขัน ต้องเรียกว่าอภิสังขารมาร กรรมไม่ว่าจะเป็นกรรมดีกรรมชั่ว มันก็เป็นเครื่องกัดขวางการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสังสาร ตราบใดที่เรายังสร้างกรรม เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสังสารไม่มีที่สิ้นสุด เรียกว่าอภิสังขารมาร นะ อภิสังขารเนี่ยแปลว่าการปรุงแต่งของกรรมการปรุงแต่งของกรรมเนี่ยการปรุงแต่งของกรรมทำให้อะไรเกิดอะไร การปรุงแต่งของกรรมทำให้เกิดภพชาติชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาส เมื่อมีกรรมก็ต้องมีภพ เมื่อมีภพต้องมีการเกิด เมื่อมีการเกิดต้องมีชรา มี มรณะมีโสกะมีปริเทวะมีทุกขะ มีโทมนัสสะ มีอุปายาสะ ดังนั้นกรรมเนี่ยถือว่าที่เราทำไม่ว่าจะกรรมดีกรรมชั่วก็ตาม กรรมดีมันก็ทำให้เราไปเกิดบนสวรรค์กรรมชั่วมันก็ทำให้เราไปเกิดในอบาย กรรมที่ทำเรียกว่าฌานเนี่ยก็คือรูปฌานทำให้เราไปเกิดในรูปภพ รูปภูมิก็เกิดเป็นพรหมที่16ชั้น ส่วนอรูปฌานเนี่ยก็ทำให้เราเกิดในอรูปภพเนี่ย อรูปภูมิ กรรมไม่ได้ทำให้เราเกิด ในแดนที่เรียกว่านิพพานนะ แต่ทำให้เราเกิดในภพภูมิ31ไง ถามว่าหลายคนถามว่า ภูมิที่แท้จริงเนี่ยมีกี่ภูมิ มันมีก็เรียกว่า มี31ภูมิใน31ภูมินี้ไม่มีนิพพานภูมินะ ไม่มีนิพพานภพ ถ้ารวมนิพพานเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็จะเป็น32ดังนั้นคำว่าภพภูมิ31ก็คือภพภูมิของการเวียนว่ายตายเกิด แต่ใน31เนี่ยไม่รวมนิพพานถ้ารวมนิพพานก็31บวก1ไง ดังนั้นการที่จะหลุด จาก การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสังสารต้องเอาชนะมารก็คืออภิสังขารมารก็คือเอาชนะกรรมของตัวเองให้ได้ ก็ต่อมาก็คือเทวปุตตมาร เทวปุตตมารก็คือมารที่เป็นเทวดาขั้นสูงสุด ที่เรียกว่าเทวดาท้าวปรนิมมิตวสวัตตีมาราธิราช สวรรค์มี6ชั้นนะ จาตุมหาราชิกาดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรตีปรนิมมิตวสวัตตี สวรรค์ชั้นสูงสุดมันจะมีเทวดาที่เป็นใหญ่อยู่สององค์นะ เทวดาที่เป็นใหญ่อยู่สองท่าน ท้าวหนึ่งก็คือท้าว มาปรนิมมิตวสวัตตีมาราธิราชสองก็คือท้าวปรนิมมิตวสวัตตีเทวาธิราช คือมาราธิราชนี่เป็นเทวดาฝ่าย มิจฉาทิฏฐิ ส่วนเทวดา อีกองค์หนึ่งเป็นใหญ่ในสวรรค์ ชั้นปรนิมมิตวสวัตตีเช่นเดียวกัน ก็จะเรียกว่าท้าวปรนิมมิตวสวัตตี เทวาธิราชมาราธิราชกับเทวาธิราช เอาง่ายๆว่าท้าวเทวาธิราชกับท้าวมาราธิราชกันแล้วกัน เทวดาขั้นสูงสุด มีอยู่สองตนนะ มีอยู่สององค์ แต่เทวดาที่มีอำนาจมากที่สุดเนี่ย กลายเป็นเทวดามันในบรรดาเทวดาทั้งหมดที่มีฤทธิ์ที่สุดนะ หลายคนไม่รู้ เรียกว่าท้าวปรนิมมิตวสวัตตีมาราธิราช พระปรนิมมิตวสวัตตีมาราธิราช ท้าวปรนิมมิตวสวัตตีมาราธิราชนั้นเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เทวปุตตมารก็คือเทวดามารคือเทพบุตรเทพผู้ยิ่งใหญ่ระดับสูงสุด แห่งชั้นกามาวจรตนหนึ่งว่าเรียกว่ามารเพราะเป็น นิมิตแห่งความขัดข้องคอยกัดขวางหน่วงเหนี่ยวรั้งบุคคลไว้แม้ล่วงพ้นจากแดนอำนาจความครอบงำของตน โดยชัก ให้ห่วงพะวงในกามสุข ไม่เสียสละออกไปบำเพ็ญคุณงามความดียิ่งใหญ่ได้ ท้าวปรนิมมิตวสวัตตีมาราธิราชก็คือมารที่มาขัดขวางการตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในคืนก่อนตรัสรู้ เราเคยดูใช่ไหมแม่ธรณีบีบมวยผมเนี่ย ทำให้น้ำมันท่วม แผ่นดินสนั่นหวั่นไหว ฟ้าผ่าฟ้าร้อง เกิดจากบุญบารมี ของบรรดาเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ยคอยขัดขวางไม่ให้มารที่เรียกว่าท้าวปรนิมิตวสวัตตีมาราธิราชเนี่ย มาขัดขวางการตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วท้าวปรนิมิตวสวัตตีมาราธิราชนั้น เป็นพระโพธิสัตว์ มีความอิจฉาในการตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือตัวเองนี่เป็นเทวดาแต่เป็นเทวดามิจฉาทิฏฐิ แล้วก็มีอำนาจ มากที่สุดในบรรดาเทวดาทั้งหมดในบรรดาเทวดาทั้งหมดแม้แต่พระอินทร์ก็มีอำนาจต่ำกว่าท้าวปรนิมิตวสวัตตีมาราธิราช ท้าวสักกะเทวราชพระอินทร์คือในบรรดาเทวดาทั้งหมดไม่รวมถึงพรหมนะ เรากำลังพูดถึงเทวดาพรหมก็คือพรหมเทวดาก็คือเทวดาเทวดากับพรหมนี่ไม่เหมือนกัน มารที่มาคอยขัดขวางการตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย คือพระโพธิสัตว์ เป็นมารโพธิสัตว์แต่ไม่อยากให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรม ทำอย่างไรก็ได้ มาขัดขวางไม่ให้บรรลุธรรม แต่ด้วย บุญบารมี ของเจ้าชายสิทธัตถะพระโพธิสัตว์ที่ออกบำเพ็ญเพียร6 ปี โยมอย่าคิดว่า6 ปีพระพุทธเจ้าสั่งสมบารมีไม่รู้กี่กัปกี่อสงไขย ไม่รู้กี่แสนกัปไม่รู้กี่อสงไขย พระพุทธเจ้าไม่สั่งสมบารมีหลายคนบอกว่าพระพุทธเจ้านี่ออกบวชบำเพ็ญเพียรนี่6 ปีนะ แต่บำเพ็ญทุกขกิริยานี่6 ปีจนบรรลุธรรมโยมไม่รู้ก่อนหน้านั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าบำเพ็ญธรรมไม่รู้กี่ล้านกี่แสนปี กี่แสนกี่ล้านปีโยมยังไม่รู้ ไม่ใช่อยู่ๆแล้วบรรลุธรรมพระพุทธเจ้าสั่งสมบารมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่อยู่โลกคือโลก อย่าเข้าใจผิดว่าพระพุทธเจ้าบำเพ็ญเพียรแค่5 ปี6 ปี ออกบวชตอนอายุ29ตอน35นี่บรรลุธรรม พระพุทธเจ้าไม่ได้บรรลุธรรมแค่6 ปีหลังจากออกบวชนะก่อนหน้านั้นพระพุทธเจ้าสั่งสมบารมีไม่รู้กี่แสนกี่กัป ไม่รู้กี่กัปกี่อสงไขย กัปนี่ก็คือ120 ปี แสนกัปนี่เท่าไหร่ เอา120คูณแสนเข้าไป แสนกัปกับ 10,000 อสงไขยอสงไขยคือนับไม่ได้ อะนี่แปลว่าไม่ได้สังกยะแปลว่านับ อาสังกยะนี่อสงไขยคือนับไม่ได้มันนับไม่ถ้วน พระพุทธเจ้าไม่ได้สั่งสมบารมีแค่3 ปี 5 ปี 7 ปีไม่ใช่ มารที่มาคอยขัดขวางการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าเตวปุตตมาร มารอีกอย่างหนึ่งข้อสุดท้ายเลยนะ มารที่เป็นธรรมดา ที่มาขัดขวางการตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำไมมารที่เรียกว่าเทวปุตตมารเนี่ยต้องมาขัดขวางการตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้า แค่แม้แต่พระโพธิสัตว์ยังอิจฉากันเลย แล้วมนุษย์ธรรมดาซึ่งกิเลสหนาอย่างเราเนี่ยจะไม่อิจฉากันได้อย่างไร ข้อสุดท้ายก็คือมัจจุมาร มารคือความตาย มารคือความตาย คนเรานี่ก่อนตายเนี่ยอาจารย์มาเนี่ย เวลาอายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเราก็นับถอยหลังแล้วนับถอยหลังถอยหลังถอยหลังไปเรื่อยอยากทำโน่นทำนี่เวลานอนติดเตียงเราอยากสร้างโรงพยาบาลเราอยากสร้างโรงเรียนเราอยากทำโน่นทำนี่เราอยากสร้างวัดเราอยากเก็บขยะเราอยากทำเยอะแยะไปหมดเลย แต่ความตายเนี่ยก็คือมัจจุมารเนี่ยจะมาเยือนเราแล้ว คนแก่คนป่วยติดเตียงนี่อยากทำความดีมากที่สุดในบรรดาใครอยากทำความดีมากที่สุด โยมรู้ไหมว่าใครอยากทำความดีมากที่สุด คนใกล้ตายนี่อยากทำความดี ในบรรดาคนทั้งหมดเนี่ยคนที่ใกล้ตายอยากทำความดีที่สุดเพราะอะไร มันไม่มีโอกาสที่จะทำอีกแล้วไง พอป่วยติดเตียงปุ๊บโอ้ยป่วยแล้ว หุ้ย เป็นโน่นเป็นนี่เป็น โยมคนเวลาจะตายนะมันอยากทำความดีมากที่สุดเลย ไม่มีใครไม่อยากทำความดีเวลารู้ว่าตัวเองจะตาย แต่บางคนเนี่ยจะตายอยู่แล้วเนี่ยความดีก็ไม่ทำก็มีเหมือนกัน ความตายที่มาเยือนแล้วก็พรากเราไม่ให้เรา ประสบกับความสำเร็จในชีวิตในการดำเนินชีวิตเนี่ยเรียกว่ามัจจุมาร มารคือความตายความตายเป็นมารเป็นตัวการตัดโอกาส ที่จะทำให้เราก้าวหน้าต่อไป ในการดำเนินชีวิตสั่งสมบุญบารมี อยากจะทำบุญอยากจะสั่งสมบารมีแต่มันมีมารตัวหนึ่งมาขัดขวางก็คือความตาย อยากจะไปกวาดวัดกวาดได้ไหมแก เดินก็ถือไม้เท้าก็แก๊กก็แก๊กนะถือ walker ไปด้วย ใส่สองขาสามขาสี่ขาเนี่ยเดินไปที โยมเหมือนกับอะไรอ่ะ เหมือนกับหอยทากอะนะก็กระยับกระเยิบไปเรื่อยๆกระเยิบไปเรื่อยๆกระยับ เดินกระเยิบไปทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าว จะไปกวาดขยะในโบสถ์ก็เดินไม่ไหวจับไม้กวาดไม่ไหวจะถูพื้นก็จับด้ามไม้ถูพื้นไม่ไหวจะขุดดินถางหญ้ารอบโบสถ์ก็ทำไม่ได้ อยากจะปลูกต้นไม้ก็ปลูกไม่ได้อยากจะเก็บขยะก็เก็บไม่ได้ อยากจะทำอะไรก็ทำไม่ได้เพราะอะไรร่างกายก็คือสังขารเนี่ยมันไม่ไหวแล้ว เพราะความตายมันมาเยือน คำว่ามัจจุมารคือความแก่ด้วยนะ บางแห่งเนี่ยก็เขียนชรามัจจุมารก็คือเอาคำว่าชราคือความแก่กับความตายเนี่ยมารวมกันก็เรียกว่าชรามัจจุมาร แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะเรียนได้ยินคำว่ามัจจุมารเนี่ย ไอ้มัจจุมารเนี่ยสำคัญมาก เราอยากทำโน่นเราอยากทำนี่เราอยากสร้างโบสถ์เราอยากสร้างศาลาเราอยากสร้างโรงเรียน เราอยากซื้อที่ดินขยายวัดเราอยากทำบุญ ซื้อที่ดินนะสร้างเมรุ อยากทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลย แต่เราทำไม่ได้เพราะว่าร่างกายของเรามันทำไม่ไหว แต่ตอนที่มีกำลังวังชาเราก็ใช้ชีวิตสัมมาเลเทเมานะ จีบสาวไปวันๆเสพกามไปวันๆกินกามเกียรติไปวันๆทั้งวันนี่คิดแต่เรื่องกินทั้งวันนี่คิดแต่เรื่องกามทั้งวันนี่คิดแต่เรื่องเกียรติกินกามเกียรติกินกามเกียรติกินกามเกียรติพอแก่แล้วปรากฏว่าทำอะไรไม่ไหว ทำยังไงก็เตรียมตัวตายสิครับ ดังนั้นใครรู้ว่าตัวเองแก่แล้วรีบทำบุญนะ เพราะจะไม่ไหวอยู่แล้วนะ อาตมาจะทวนสั้นๆนะ เพื่อให้โยมจำได้ หนึ่งก็คือกิเลสมาร สองก็คือขันธมาร รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สาม ก็คืออภิสังขารมารก็คือกรรมที่เรากระทำไม่ว่าจะเป็นกรรมดีกรรมชั่วก็ตามก็เรียกว่ามาร มันทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสังสารกรรมชั่วก็ทำให้เกิด ในนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานกรรมดีก็ทำให้เกิดบนสวรรค์ ฌานสมาธิก็ทำให้เกิดเป็นรูปพรหมอรูปพรหม แต่การบรรลุธรรมและก็การทำจิตของตนให้บริสุทธิ์นั้นเป็นนิพพานไม่รวมอยู่ใน31ภพภูมิ มนุษย์หนึ่งเปรตหนึ่งอสุรกายหนึ่งเดรัจฉานหนึ่งนะ นรกหนึ่ง จาตุมหาราชิกาดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรตีปรนิมมิตวสวัตตีรูปพรหม16อรูปพรหม4กลายเป็น31นิพพานไม่รวมอยู่ใน31นั้น ดังนั้นอภิสังขารมารกรรมดีก็คือการปรุงแต่งทำให้เราเกิดภพชาติชรามรณะโสกปริเทวทุกโทมนัสอุปายาส เวียนไปตั้งแต่อวิชชา เพราะอวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปสลายตนะปัสสะเวทนาตัณหาอุปาทาน ภพชาติชรามรณะโสกปริเทวทุกโทมนัสอุปายาสพอหลังจากนั้นก็ไปตั้งต้นอยู่ที่อวิชชาอีกแล้ว ทีนี้ข้อที่4ก็คือเทวปุตตมาร1กิเลสมาร2ขันธมาร3อภิสังขารมาร อภิสังขารมารก็คือกรรม ข้อที่4ก็คือเทวปุตตมารก็คือเทวดาที่เรียกว่าท้าวปรนิมมิตวสวัตตีมาราธิราช ที่เป็นพระโพธิสัตว์ที่มาขัดขวางการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ส่วนของเราทุกคนก็คือเจ้ากรรมนายเวรเอาง่ายๆก็แล้วกันก็คือเทวดาที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรา เทวปุตตมารสำหรับอาตมาก็คือเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นเทวดาของอาตมา อาจจะไม่จำเป็นต้องอยู่เป็นเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตีนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตีของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตีของอาตมาอาจจะเป็นภูมิเทวดาก็ได้อากาศเทวดาก็ได้รุกขเทวดาก็ได้ เทวดาชั้นจาตุมก็ได้เทวดาชั้นดาวดึงส์ก็ได้เทวดาชั้นยามาก็ได้เทวดาชั้น ดุสิตก็ได้เทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตีก็ได้เทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตีก็ได้ เทวดาตั้งแต่ภูมิเทวดาอากาศเทวดารุกขเทวดา จาตุมมาราชิกาดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรตีดุสิตนิมมานรตีปรนิมมิตวสวัตตีเทวดาที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราแล้วมากัดฝาง อาจจะเป็นญาติของเราอาจจะเป็นบิดาของเราที่ไปเกิดเป็นเทวดาแล้วมากัดขวาง จะทำบุญตักบาตรไม่ต้องใส่นะ พยายามดึงไม่ให้เราทำบุญตักบาตรเวลาเราอยากทำบุญไม่ต้องทำบุญ เราอยากทำอะไรก็ไม่อยากให้เราทำเนี่ยก็เรียกว่าเทวปุตตมารมากัดขวางการทำความดีของเรา นับตั้งแต่รุกเทวดาภูมิเทวดาอากาสเทวดาตาวติงสาจาตุมาราชิกา ตาวติงสายามาดุสิตนิมานรตีปรนิมิตวสวัตตี ทีนี้ก็สุดท้ายก็คือมัจจุมารอาจจะเรียกรวบกันว่าชรามัจจุมารก็คือตัวชราและก็ความตายเนี่ยมารวมกันสองตัวนี้เป็นอุปสรรคในการทำความดีของเรา อยากจะทำความดีเดินไม่ไหวอยากจะทำความดี ขยับไม่ไหวอยากจะทำความดีอยากจะลุกขึ้นไปใส่บาตรก็ไม่ได้ต้องนอนติดเตียง อยากจะไปทำโน่นทำนี่ก็ไม่ได้อยากจะไปกวาดขยะ ที่ศาลาวัดก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ นี่เรียกว่า ชรามัจจุมารแต่เรียกสั้นๆว่า มัจจุมารอาตมาก็ แสดงธรรมมาเห็นว่าพอสมควรแก่เวลาแล้วนะ ก็ขอยุติการแสดงธรรมไว้แต่เพียงเท่านี้รู้สึกขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และคุณงามความดีทั้งหลาย ที่ท่านทั้งหลายได้สั่งสมมาทุกภพทุกชาติจงเป็นพลวปัจจัยท่านทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติจงบรรลุมรรคสี่ผลสี่และพระนิพพานหนึ่งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอนาคตการอันใกล้นี้เทอญขอเจริญพร สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันธรายโยสุขีติกายุโกภวะปิวายธนสีเลสนิจังวุตตาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติงายุวันโนสุขัง พลังสาธุโยมขอเจริญพร ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป เราเข้าใจแล้วว่ามารมีกี่ประเภทและมารคืออะไร ก็จะได้ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท อัปปมาโตอมตังปะตังก็คือ ความไม่ประมาทเป็นหนทางแห่งความไม่ตายปมาโตมัจจุโนปะทังความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย อย่าให้ความตายมาเยือนเราแล้วเราอยากจะทำบุญ อย่าให้ความแก่มาเยือนเราแล้วเราอยากจะทำบุญเราทำบุญสั่งสมบุญวันละนิด น้ำมันหยดวันทีละหยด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 อย่าเอาน้ำไปเทลงในตุ่ม เอาน้ำมันหยดทีละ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 หยด เวลาเราปลูกต้นไม้เนี่ยเราน้ำเนี่ยหนึ่งกระแป๋งไปรอง แล้วก็ไปรองน้ำฝนเราก็เทสาดไปเลยนะ ในแม้ต้นไม้เนี่ยบางทีเราเทสาดนี่มันตายเลยนะแต่ใต้ระบบน้ำหยดเนี่ยค่อยๆหยดทีละหยดทีละหยด อาตมาเป็นลูกชาวบ้านเป็นลูก เด็กต่างจังหวัดนะคนพัทลุงเมื่อก่อนนี่น้ำฝนโยมพ่อรองน้ำฝนไว้ดื่ม นะน้ำฝนมันตกทีละนิดทีละนิดทีละนิดโยม น้ำมันก็สามารถเต็มตุ่มเต็มโอ่งได้ฉันใดชีวิตของคนเราก็ฉันนั้น พยายามสั่งสมบุญวันละนิดวันละหน่อย วันละบาท2 บาท10 บาท20 บาทใช่ไหม ไม่ใช่ว่าพอนอนติดเตียงแล้วทำบุญไม่ได้อยากจะทำบุญอยากไปวัดอยากทำโน่นทำนี่ เราจะไปรอแบบนั้นไม่ได้ ดังนั้นการสั่งสมบุญเนี่ยนำสุขมาให้ สุโขปุญญัสสะนะสุโขปุญญัสสะอุจโยการสั่งสมบุญ นำสุขมาให้เรา ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเจริญก้าวหน้าต่อไปสุโขปุญญัสสะอุจโย พยายามทำบุญเรื่อยๆทำทีละนิดอย่าทำมากๆอย่าทำให้ตัวเองลำบากลำบากกายด้วยลำบากใจด้วยลำบากไปแล้วเนี่ย บางคนเนี่ยทำบุญไปแล้วไม่สบายใจนั่นคือทำบุญไปแล้วไม่ปล่อยวางแต่ถ้าทำบุญวันละนิดเราไม่มีความเดือดร้อนอะไรทำบุญ5 บาท3 บาท1 บาทนิยมไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย แต่ถ้าทำบุญ 1,000 5,000 10,000 20,000 แสน 200,000 ล้าน 2 ล้านโยมลำบากใจบางคนเนี่ยลำบากใจนะ ดังนั้นเนี่ยอาตมาส่งเสริมทำไมว่าเอ๊ะพระอาจารย์ชาตรีนี่แกเพี้ยนเพี้ยนบ้าบ้าบอ แกให้คนทำบุญวันละ5 บาทบ้าง3 บาทบ้าง10 บาทบ้าง20 บาทบ้าง นะก็มันไม่เดือดร้อนใครไง โยมก็ไม่ได้เดือดร้อน3 บาทนี่โยมไม่ได้เดือดร้อน10 บาทโยมไม่ได้เดือดร้อนนะ10 บาทนี่ลูกอมเนี่ย ซื้อลูกอมได้2 เม็ดอ่ะ ดังนั้นโยมลูกอมอย่างมากก็3 เม็ด10 บาทนะลูกอม2 เม็ด3 เม็ดเท่านั้นเอง ซื้อยาดมยังไม่ได้แต่ว่าถ้าเราสั่งสมบ่อยๆบุญเหล่านั้นเนี่ยมันก็พอกพูนขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกับน้ำฝนที่หล่นลงจาก ฟ้าสู่หลังคาจากนะใบจากนะใบจากใบคาแล้วก็จากใบจากใบคาก็ค่อย ไหลลงรางไม้ไผ่แล้วก็มาลงในโอ่งก็สามารถเอามาดื่มกินใช้สอยให้เกิดประโยชน์ได้ฉันใด บุญที่เราสั่งสมทีละนิดมันก็เกิดประ